ฟองน้ำล้างจานเก่า อย่าเพิ่งทิ้ง เอามาทำประโยชน์ได้เยอะมาก จะนำไปทำอะไรได้บ้าง เราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊หิวก็มีเคล็ดลับดีๆ ในการเอาฟองน้ำล้างจานที่เก่าแล้ว มาใช้ให้เกิดประโยชน์มาฝากทุกคนค่ะ วันนี้ก็นำมาฝากกันทั้งหมด 7 วิธีนะคะ เราไปดูประโยชน์แรกกันเลยนำมีดมากรีดที่ด้านข้างของฟองน้ำล้างจานตามรูปค่ะ กรีดตรงช่วงใต้สกอตไบรท์นะคะ ทำเหมือนกันทั้ง2ชิ้น จากนั้นก็นำมาเสียบลงไปแบบนี้ค่ะ บ้านไหนที่มีที่หนีบอาหาร ที่คีบอาหารเก่าๆ ที่ไม่ใช้แล้ว ก็นำมาทำขั้นตอนนี้ได้นะคะ ก็จะได้ที่เช็ดกระจกแบบ 2 in 1 เลยค่ะ ที่เช็ดกระจกแบบ 2 in 1 ก็คือเช็ดครั้งเดียวแต่ว่าทำความสะอาดได้2ด้าน บานกระจกของเจ๊หิวตรงนี้ค่อนข้างคม เจ๊หิวก็จะนำฟองน้ำล้างจานที่เราทำตะกี้นี้มาเช็ดเลยค่ะ เห็นไหมคะ เจ๊หิวแค่เช็ดครั้งเดียว แต่ว่าสามารถทำความสะอาดได้2ด้านเลย เช็ดไปมาเพียงไม่กี่ที บานกระจกก็สะอาดแล้วค่ะ ง่ายและก็รวดเร็วมากๆเลย ดีกว่าที่เรานำมือมาเช็ดด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวโดนบาดเลยค่ะ บานกระจกสะอาดแล้ว แล้วก็ใช้เวลาในการเช็ดแป๊บเดียวเองค่ะ ต่อไปประโยชน์ที่2 นำฟองน้ำล้างจานมาเป็นที่รองสบู่ เมื่อเรานำสบู่มาถูมือเสร็จแล้ว ก็ให้นำไปวางไว้บนฟองน้ำล้างจานแบบนี้ค่ะ น้ำจากสบู่ก็จะค่อยๆไหลลงมาในฟองน้ำ แล้วเราก็สามารถนำน้ำสบู่ที่อยู่ในฟองน้ำนี้ไปทำความสะอาดอย่างอื่นต่อได้ค่ะ วิธีนี้นอกจากจะทำให้เรานำน้ำสบู่มาใช้ต่อให้เกิดประโยชน์แล้ว ก็ยังทำให้สบู่หมดช้าด้วยนะคะ เพราะว่าไม่มีน้ำขังอยู่ในสบู่ค่ะ เจ๊หิวก็จะนำน้ำสบู่ที่อยู่ในฟองน้ำมาเช็ดทำความสะอาดหัวก๊อกน้ำค่ะ เมื่อเช็ดทำความสะอาดหัวก๊อกน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ล้างออกให้สะอาด จากนั้นก็บีบให้แห้งแล้วก็นำมาวางไว้เหมือนเดิม ต่อไปประโยชน์ที่ 3 ที่บ้านใครนำเข็มมาเหน็บไว้ที่ด้ายแบบนี้บ้างไหมคะ การนำเข็มมาเสียบไว้ที่ด้ายแบบนี้ หากเราไม่ระวัง มือของเราก็อาจจะโดนทิ่มได้ค่ะ ก็ให้นำฟองน้ำล้างจานเก่าๆที่เราไม่ใช้แล้วมาค่ะ จากนั้นก็นำเข็มทั้งหมด ปักลงไป ก็จะได้เป็นหมอนเข็มแล้วค่ะ วิธีนี้นอกจากเข็มจะไม่ทิ่มมือแล้ว เข็มก็จะไม่หายด้วยนะคะ หยิบใช้งานก็สะดวก แถมยังดูเรียบร้อยด้วย ส่วนม้วนด้ายที่เหลือเราก็นำลงมาใส่ได้เลยค่ะ ต่อไปประโยชน์ที่ 4 นำฟองน้ำล้างจานมากรีดเป็นเส้นตรง4เส้น ระยะห่างของแต่ละเส้นก็กะเอาคร่าวๆค่ะ ให้เท่าๆกัน จากนั้นก็นำหนังยางมามัดเอาไว้ตามรูป มัดสัก 2-3 ทบค่ะ แล้วก็นำตะเกียบมาเสียบไว้ที่ด้านข้าง ฝั่งละ1อัน เมื่อได้หน้าตาแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะนำไปล้างขวดแก้ว แก้วน้ำ หรือกระบอกน้ำที่มือของเราลงไปล้างไม่ถึงค่ะ เวลาล้างก็ให้จับตะเกียบ2อันคู่กัน แล้วก็หมุนไปมา เพียงเท่านี้ก้นแก้วของเราก็จะสะอาดแล้วค่ะ วิธีที่4นี้เจ๊หิวชอบมากๆค่ะ แล้วก็ทำบ่อยด้วย ต่อไปประโยชน์ที่5นำฟองน้ำมากรีดตามร่องรางหน้าต่าง แล้วก็เช็ดลงไปแบบนี้ค่ะ จะช่วยขจัดคราบสิ่งสกปรกต่างๆได้อย่างรวดเร็ว ใครจะเอาไปใช้เช็ดรางหน้าต่าง ขอบหน้าต่างก็ได้นะคะ ตามรางประตูบ้านก็เช็ดได้ค่ะ เช็ดไม่กี่ทีก็สะอาดแล้ว เห็นไหม วิธีนี้ช่วยให้เราทำความสะอาดได้เร็วยิ่งขึ้น แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลามานั่งปัดฝุ่นตามร่องตามรางประตูเลยค่ะ ฝุ่นก็ไม่ฟุ้งบ้านด้วย ต่อไปวิธีที่ 6 นำฟองน้ำมากรีดให้เป็นร่องเล็กๆ กรีดให้เป็นเส้นเล็กๆเลยนะคะ ใครจะใช้เป็นมีดหรือว่ามีดคัตเตอร์ก็ได้ค่ะ เอาที่เราถนัดแล้วก็สะดวก เมื่อกรีดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำไปเช็ดทำความสะอาดพัดลมกันค่ะ ก่อนที่จะนำไปเช็ดก็ให้นำฟองน้ำไปชุบน้ำก่อน จากนั้นก็บีบให้แห้งพอหมาดๆ แล้วก็นำมาเช็ดลงไปบนฝาครอบพัดลมได้เลย เช็ดไปมาเพียงไม่กี่ที ฝุ่นต่างๆก็หลุดออกมาแล้วค่ะ ใครไม่อยากเช็ดแบบนี้ก็ถอดฝาครอบพัดลมออกมาก่อน แล้วค่อยเช็ดก็ได้นะคะ ต่อไปวิธีที่ 7 วิธีสุดท้าย ให้นำฟองน้ำล้างจานเก่าๆที่ไม่ใช้แล้วมาตัดครึ่ง เมื่อตัดแบ่งครึ่งเสร็จเดี๋ยวเราก็จะนำไปใส่ไว้ในใต้ดินกันค่ะ ฟองน้ำก็จะช่วยกักเก็บน้ำให้เราได้ ใครที่ไม่ค่อยอยู่บ้าน หรือไม่ค่อยมีเวลารดน้ำต้นไม้ หรือใครที่จะต้องเดินทางไปต่างจังหวัด ก็สามารถนำฟองน้ำมาทำวิธีนี้ได้นะคะ เพียงแค่เราขุดดินขึ้นมา ขุดให้ลึกหน่อยนะคะ แล้วก็ระวังรากกันด้วย จากนั้นก็ใส่ฟองน้ำลงไป ใส่ลงไปลึกๆค่ะ แล้วก็เอาดินกลบ เมื่อนำดินมากลบเรียบร้อยแล้ว ก็นำน้ำเทลงไปใส่บนฟองน้ำอีกทีนึง จุดไหนที่เราใส่ฟองน้ำลงไป ก็ให้เทน้ำลงไปเยอะหน่อยค่ะ ฟองน้ำก็จะช่วยกักเก็บน้ำเอาไว้ให้กับต้นไม้ได้ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ชอบวิธีดีๆที่เจ๊หิวนำมาฝากในวันนี้กันไหม ใครชอบวิธีไหนก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะ และหากใครคิดว่าคลิปนี้ดี มีประโยชน์ ก็อย่าลืมแชร์บอกต่อให้คนที่คุณรัก ได้รู้วิธีการนำเอาฟองน้ำล้างจานที่เก่าแล้ว กลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์กันด้วยค่ะ ฝากกดติดตามช่อง Jayhiw chillver กันด้วยนะคะ และรอบหน้าเจ๊หิวจะมีสิ่งดีๆ อะไรมาฝากทุกคนอีก จะได้ไม่พลาดชมกันค่ะ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย